สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ แล้วเราก็ได้ทำกันสักทีกับคลิปรวมมอนเทพตำนานมายาแห่งเจเนอเรชันที่ หก ยุคของโปเกมอน xy แห่งภูมิภาคคาลอส ซึ่งจะเป็นการเจาะลึกข้อมูลของเหล่ามอนเทพว่าพวกมันมีประวัติความเป็นมา หรือมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับโลกของโปเกมอนบ้าง ก็รอติดตามกันได้ในคลิปนี้ และเราจะเรียงจากกลุ่ม Mythical Pokemon หรือโปเกมอนมายาเป็นกลุ่มแรกนะครับ แล้วต่อด้วย Sub Legendary Pokemon หรือโปเกมอนเทพรอง ส่วน Legendary Pokemon ที่เป็นเทพหลักก็จะปิดท้ายจะข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย ขอเชิญรับชม ข้อมูลประวัติความเป็นมาของเหล่ามอนเทพใน gen ที่ หก กันได้เลยครับ และกลุ่มแรกโปเกมอนมายาหรือ Mythical Pokemon จากใน gen ที่ หก นี้จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือ Diancie ชื่อญี่ปุ่นก็ Diancie โปเกมอนอัญมณีประเภทหิน fairy ลำตัวช่วงบนคล้ายมนุษย์ลำตัวช่วงล่างเป็นหินสีเทาทรงกรวย โดยจะมีคริสตัลสีชมพูยื่นแหลมมาด้านบน สี่ อัน และห้อยยาวลงมา สอง ข้าง ว่ากันว่า Diancie เกิดมาจากเมเลซี่ที่กลายพันธุ์อย่างลึกลับ จึงถือว่าพวกมันมีความเกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ได้เป็นร่างสายพัฒนากัน Diancie สามารถสร้างเพชรขึ้นมา โดยการอัดคาร์บอนในอากาศ เพื่อใช้ในการโจมตีและป้องกันตัว มันได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่สวยที่สุดในโลก และเมื่อมันได้แปลงร่างเมกากลายเป็นเมกา Diancie ลำตัวช่วงล่างที่เคยเป็นหินสีเทาก็จะหลุดหายไป กลายเป็นเพชรสีชมพูที่ส่องแสงสดใสสะท้อนแสงเจิดจ้าจนไม่สามารถมองโดยตรงได้ และเนื่องจากรูปลักษณ์อันสวยงาม และมีทักษะในการต่อสู้ที่สามารถสร้างดาบขึ้นมาได้เมกา Diancie จึงเป็นที่รู้จักในชื่อเจ้าหญิงสีชมพู จากใน The Movie Diancie and the Cocoon Destruction Diancie เป็นเจ้าหญิงของเหล่าเมเลซี่ พวกมันอาศัยอยู่ที่ Diamond Domain เป็นสถานที่ที่สวยงามอยู่ชั้นใต้ดิน แต่แล้ว Heart Diamond เพชรขนาดใหญ่ที่รักษาผืนดิน มอบพลังและความสงบให้กับ Diamond Domain กำลังจะสูญเสียพลังงาน มีเพียง Diancie เท่านั้นที่จะช่วยได้ แต่ Diancie ก็มีพลังไม่มากพอ มันต้องได้รับพลัง Fairy Aura ที่เป็นความสามารถของเซอร์เนียสถึงจะมีพลังเพียงพอในการสร้าง Heart Diamond และในเกม gen ที่ หก แห่งภาค xy เราจะได้รับ Diancie จากอีเวนต์พิเศษตามช่วงเวลาเท่านั้น ตัวที่สองฮูป้าชื่อญี่ปุ่นก็ฮูป้าโปเกมอนตัวป่วนประเภทพลังจิตผี โดยร่างที่เห็นอยู่นี้จะเรียกว่าฮูป้า Confine หรือก็คือฮูป้าร่างถูกผนึกมีลำตัวสีม่วงแขนลอยอยู่ข้างๆไม่ติดกับลำตัวมีวงแหวนสามวงรอบลำตัวช่วงล่างและห้อยอยู่บนเขาทั้งสองซึ่งวงแหวนทองของฮูป้าสามารถบิดเบือนมิติทำให้มันเคลื่อนย้ายสิ่งของโดยผ่านวงแหวนได้และด้วยพลังนี้ทำให้เจ้าฮูป้าร่างถูกผนึกทำทุกอย่างตามอำเภอใจตามที่มันต้องการและได้สร้างความเสียหายไว้มากมายจากในอดีตพลังที่แท้จริงของฮูป้าถูกผนึกอยู่ใน Prison Bottle ทำให้รูปร่างของเจ้าฮูป้าดูตัวเล็กและอ่อนแอและถูกเรียกว่าร่างถูกผนึกแต่ถ้าได้เปิดขวด Prison Bottle จะทำให้มันได้รับพลังที่ถูกผนึกเอาไว้และกลายมาเป็นร่างฮูป้า Unbound หรือฮูป้าร่างปลดปล่อยที่เป็นร่างที่แท้จริงของมันประเภทก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังจิตความมืดหมวดหมู่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นโปเกมอนมารรูปร่างของมันจะใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมมีหกแขนที่ลอยอยู่ข้างลำตัวมีวงแหวนทองรอบรูดำที่กลางหน้าอกว่ากันว่าร่างนี้มีพลังมหาศาลมากสามารถควบคุมมิติได้ดีขึ้นมีพลังในการควบคุมและเรียกโปเกมอนในตำนานออกมาได้มันจะใช้พลังแห่งความโกรธทำให้โปเกมอนในตำนานบ้าคลั่งอาละวาดไป ทั่ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออวกาศเวลาและสภาพแวดล้อมที่เหล่ามอนเทพได้ถูกเรียกออกมาเมื่อราวๆ สามพัน ปีก่อนมีตำนานได้กล่าวไว้ว่าฮูป้าร่างปลดปล่อยได้ใช้พลังเคลื่อนย้ายปราสาททั้งหลังเพื่อที่จะขโมยสมบัติที่อยู่ในปราสาทนอกจากนี้เกาะทั้งเกาะมันก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยเช่นกันและตัวมันเองก็สามารถเดินทางผ่านวงแหวนของมันได้อีกด้วยแต่มันจะอยู่ในฟอร์มร่างปลดปล่อยได้แค่เพียงสามวันเท่านั้นหลังจากนั้นมันก็จะกลับคืนมาเป็นร่างถูกผนึกตามเดิมส่วนในเกม gen ที่หกแน่นอนว่าโปเกมอนมายาส่วนมากก็จะต้องได้รับจากอีเวนต์พิเศษเจ้าฮูป้าเองก็เช่นกันมันจะได้รับจากอีเวนต์พิเศษตามแต่ละช่วงเวลาที่กำหนดและมอนมายาตัวที่สามโวเคเนียนชื่อญี่ปุ่นโวเคเนียนโปเกมอนพ่นไอประเภทไฟน้ำมันเป็นโปเกมอนสีขาวสีเลือดหมูหูแหลมที่ด้านหลังของมันจะมีปืนใหญ่ที่คล้ายแขนสองกระบอกตามปกติแล้วก็จะยึดติดกันคล้ายวงแหวนอยู่กลางหลังภายในร่างกายของโวเคเนียนมีอุณหภูมิที่สูงมากพอที่จะระเหยน้ำที่ดูดซับเข้าไปได้ในทันทีและจะปล่อยไอน้ำออกมาทางปากกระบอกปืนใหญ่ของมันทำให้กลายเป็นหมอกหนาทึบและมันยังมีพลังในการสร้างแรงดันน้ำขั้นสูงให้เป็นคลื่นกระแทกแล้วระเบิดได้ถึงขนาดสามารถซัดภูเขาออกไปได้เคยมีรายงานว่าจากการที่ภูเขาในภูมิภาคคาร์ลอสถูกทำลายก็อาจจะเป็นฝีมือของโวเคเนียนและด้วยพลังนี้ทำให้เจ้าโวเคเนียนเปลี่ยนแปลงผืนแผ่นดินโดยการซัดพื้นที่เดิมทิ้งแล้วปรับโครงสร้างใหม่ได้โดยมันสามารถใช้น้ำในร่างกายจนหมดและจะมีเสียงคล้ายกับระฆังจุดสีฟ้าก็จะเป็นสีแดงแล้วมันก็จะใช้น้ำไม่ได้อีกจนกว่ามันจะได้เติมน้ำเข้าไปในร่างกายว่ากันว่าโวเคเนียนสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายศตวรรษมันอาศัยอยู่ตามถ้ำที่เงียบสงบที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้และจากในเกม gen ที่หกเราจะเข้าถึงมันได้ก็ต้องรับจากอีเวนต์พิเศษเหมือนกับตัวก่อนๆต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของโปเกมอนเทพรองหรือ Sub Legendary Pokemon นะครับแต่เมื่อเราได้มาค้นข้อมูลดูแล้วจึงต้องเล่าแจ้งแถลงไขว่าโปเกมอนเทพรองแห่ง gen ที่หกไม่มีครับนอกจากมอนมายาแล้วก็จะมีเทพหลักหรือ Legendary Pokemon อีกเพียงแค่สามตัวเท่านั้นถือว่าเป็น gen ที่มีเทพหลักและเทพรองรวมกันน้อยที่สุดแล้วล่ะครับและในเมื่อไม่มีเทพรองเพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามไปถึงกลุ่มของเทพหลักกันเลยและเทพหลักตัวแรกก็คือเซอร์เนียสชื่อญี่ปุ่นเซอร์เนียสโปเกมอนแห่งชีวิตประเภท fairy มันเป็นโปเกมอนสี่เท้าคล้ายกวางที่เขาสี่คู่ซึ่งสีของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละโหมดถ้าเป็น Active Mode เขาจะเป็นสีทองซีดมีลวดลายหลากหลายสีสันถึงเจ็ดสีเซอร์เนียสจะอยู่ในโหมดนี้เมื่อมันใช้พลังและเตรียมพร้อมจะต่อสู้อีกโหมดคือ Neutral Mode เขาจะเป็นสีฟ้าอ่อนมีลวดลายสีน้ำเงินเข้มเซอร์เนียสจะอยู่ในโหมดนี้เมื่อมันไม่ได้ใช้พลังหรือกำลังพักผ่อนอย่างสงบเซอร์เนียสมีพลังในการสร้างพลังชีวิตมันสามารถสร้างผืนป่ากว้างใหญ่และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้กับป่าเหล่านั้นและด้วยพลังของมันยังสามารถเสริมพลังความรุนแรงให้กับอาวุธขั้นสูงสุดได้อีกด้วยนอกจากนี้มันยังสามารถแบ่งพลังงานและความสดชื่นมีชีวิตชีวาให้กับมนุษย์และโปเกมอนได้ผู้คนในภูมิภาคคาร์ลอสในสมัยโบราณต่างก็ให้ความเคารพนับถือเซอร์เนียสในฐานะผู้ให้ชีวิตว่ากันว่าเซอร์เนียสสามารถสื่อสารผ่านกระแสจิตได้และจากในตำนานมันได้ช่วยเหลือโปเกมอนที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างศึกสงครามเซอร์เนียสและอีเวลทัลมีพลังในการเปลี่ยนหินพัฒนาร่างให้กลายมาเป็นเมกาสโตนพวกมันทั้งคู่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาสมดุลระหว่างชีวิตและความตายและถ้าหากอีเวลทัลเกิดความโกรธมันก็จะทำลายทุกสิ่งอย่างบ้าคลั่งส่วนเซอร์เนียสก็จะสามารถสยบสงบสติอารมณ์ของอีเวลทัลได้และถ้าเซอร์เนียสได้ใช้พลังมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นต้นไม้และหลับไหลเป็นเวลาหนึ่ง พัน ปี และจากในเกม Gen ที่ หก เราจะสามารถหาจับเซอร์เนียสได้จากในภาค X ซึ่งมันจะอยู่ที่ทีม Flare Secret Headquarter เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแก๊ง Flare เซอร์เนียสจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเพื่อโจมตีเรา เราก็จะต้องจับมันเอาไว้เพื่อไปท้าชนกับลิซันเดรต่อ ส่วนในภาค Y จะไม่มีให้หาจับนะครับแต่ต้อง trade หรือรอรับมาจากอีเวนต์พิเศษเท่านั้น เพราะภาค Y ก็จะมีเทพประจำภาคของตัวเองที่ภาค X ไม่มีให้หาจับเช่นกัน ซึ่งเราก็ได้พูดถึงชื่อของมันไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็คือ Yveltal ชื่อญี่ปุ่น Yveltal โปเกมอนแห่งการทำลายประเภทความมืดบิน มันเป็นโปเกมอนตัวใหญ่มีลักษณะคล้ายนกและมังกรลำตัวด้านนอกดำด้านในแดงลายดำ มีปีกขนาดใหญ่และมีกรงเล็บอันแหลมคม ซึ่งหางของมันก็มีลักษณะที่คล้ายกันกับปีก จากตำนานกล่าวว่า Yveltal จะกางปีกและหางเพื่อดูดซับพลังงานแห่งชีวิตแล้วเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เมื่อมันได้ขโมยพลังชีวิตจากทุกสิ่งรอบตัวแล้ว Yveltal ก็จะกลายเป็นรังไหมแล้วก็หลับไหลเป็นเวลานาน และถ้ามีใครมารบกวนการหลับไหล หรือพยายามจะทำลายรังไหมของมัน มันก็จะโกรธแค้นและอาละวาดอย่างหนักหน่วง อะไรก็ตามที่โดน Yveltal ดูดพลังชีวิตก็จะกลายเป็นหิน และไม่เพียงเซอร์เนียสเท่านั้นที่จะให้พลังชีวิตช่วยให้กลับคืนมาเป็นปกติได้ นอกจากนี้ด้วยพลังของ Yveltal ยังสามารถเพิ่มพลังให้กับเครื่องจักรหรืออาวุธขั้นสุดยอดแบบเดียวกับที่เซอร์เนียสทำได้ ด้วยเหตุนี้ผู้คนในภูมิภาคคาลอสต่างก็หวาดกลัวมันเป็นอย่างมาก และเทพหลักตัวสุดท้ายซีการ์ดชื่อญี่ปุ่นซีการ์ดโปเกมอนผู้คุมกฎประเภทมังกรดิน มันเป็นโปเกมอนตัวเขียวดำ มีฟอร์มที่ต่างกัน สาม รูปแบบ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของซีการ์ดคอร์สที่ทำหน้าที่เป็นสมอง และซีการ์ดเซลล์ที่เป็นส่วนประกอบ โดยซีการ์ดอาจจะมี core ได้สูงสุดถึง ห้า core มันจะมีลำตัวสีเขียวคล้ายวุ้นมีตาข้างเดียว มันมักจะอาศัยอยู่ตามถ้ำคอยดูแลความเป็นระเบียบของภูมิภาคอย่างเงียบๆ ซึ่งมันจะกระจายเซลล์ไปทั่วโลกโปเกมอนเพื่อคอยสังเกตการระบบนิเวศ โดยเซลล์จะตัวเขียวลายดำ เฮ้ยนั่นมันเซลล์ในดราก้อนบอล อันนี้มันจะมีรูปร่างคล้ายกับคอต่างกันที่สีตาลักษณะหางและสีที่หกเหลี่ยมกลางลำตัว ซึ่งเซลล์ที่กระจัดกระจายอยู่นั้น จะทำตามคำสั่งของคอสและทุกเซลล์สามารถให้คอสมองเห็นผ่านตัวมันได้ โดยคอสสามารถดูดซับแสงแดดเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวมันเอง และยังสามารถสื่อสารผ่านกระแสจิตได้อีกด้วย แต่ทั้งคอสและเซลล์จะไม่มีพลังในการต่อสู้ ถ้าเกิดปัญหากับระบบนิเวศ คอสก็จะเรียกเซลล์ที่เป็นส่วนประกอบของมันให้มารวมกันเพื่อสร้างเป็นร่างฟอร์มของซีการ์ดขึ้นมา โดยร่างแรกเป็นการรวบรวมเซลล์ขั้นต่ำหนึ่งในสิบเข้ากับคอสที่เป็นแกนคอสเดียวจะเป็นร่าง สิบเปอร์เซ็นต์มันมีร่างกายคล้ายสุนัขลำตัวดำ ปลอกคอเขียว หกเหลี่ยมเขียวสองอันกลางหน้าอก มีฟันที่คมกริบขนาดการต่อสู้ระยะประชิดสามารถวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ ไมล์หรือราวๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปก็คือร่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลำตัวยาวคดเคี้ยวคล้ายงู คอหัวหลังสีดำ หน้าท้องปลายหางสีเขียว ดวงตาเป็นรูปหกเหลี่ยมเขียวสี่อัน คล้ายตาของแมลง ร่างนี้สร้างขึ้นจากครึ่งหนึ่งของคอสและเซลล์ทั้งหมด มันอาศัยอยู่ในถ้ำลึก คอยสังเกตการผู้ที่ทำลายระบบนิเวศ และร่างฟอร์มนี้ว่ากันว่าเป็นรูปแบบที่โหดเหี้ยมและไร้ความปราณี มันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขวางทางมัน มันมีความสามารถในการควบคุมรากไม้ขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการโจมตีและปกป้องอาณาเขต และสุดท้ายเมื่อคอสและเซลล์ทั้งหมดมารวมตัวกัน ก็จะเป็นร่างสมบูรณ์หรือ complete form จะคล้ายหุ่นยนต์กันดั้มตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มมีปีกขนาดใหญ่สองข้าง ลายน้ำเงินขวา ลายแดงซ้าย และมีหางยาวคล้ายร่าง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปีกแต่ละข้างและหางของร่างนี้จะมีคอที่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างอิสระเป็นแกน มันมีความสามารถในการฟื้นฟูระบบนิเวศและสภาพอากาศอันเลวร้ายให้กลับมาเป็นปกติ ส่วนหน้าอกที่ยื่นออกมาที่มีส่วนที่คล้ายตาและปากของร่างสมบูรณ์ สามารถเปิดออกและยิงพลังงานอันรุนแรงที่สามารถทำลายทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวมันได้ ซีกาได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้พิทักษ์ระบบนิเวศของโลก มันเฝ้าดูดาวโลกอย่างใกล้ชิดคอยปกป้องความเป็นระเบียบของโลกเพื่อให้แน่ใจว่าสมดุลของโลกระหว่างวงจรชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเซอร์เนียสและความตายที่เกี่ยวข้องกับอีเวลทัลจะถูกควบคุมอย่างสมดุล โดยพวกมันทั้งสามตัวเซอร์เนียส อีเวลทัลและซีกามีชื่อเรียกรวมกันว่าออร่าทริโอเซอร์เนียสเป็นตัวแทนของชีวิตมีพลังในการสร้างชีวิตจะหลับไหลในรูปแบบของต้นไม้เป็นโปเกมอนมาสคอตของภาค X อีเวลทัลเป็นตัวแทนของการทำลายล้างมีพลังในการดูดซับพลังชีวิตทุกสิ่งรอบตัวจะหลับไหลในรูปแบบของรังไหมเป็นโปเกมอนมาสคอตของภาค Y ส่วนซีกาเป็นผู้ตรวจสอบความสมดุลของระบบนิเวศเป็นเทพหลักที่ไม่มีภาคของตัวเองแต่ก็ไม่แน่ว่าโปเกมอน Legends ซี เอ มันอาจจะได้เป็นมาสคอตของภาคนี้ซึ่งเจ้าซีกามีความสามารถ Aura Break ที่มีพลังในการสะท้อนกลับความสามารถ Fairy Aura ของเซอร์เนียสและ Dark Aura ของอีเวลทัลตามปกติแล้วซีการ์ดมักจะหลีกเลี่ยงการปะทะมันไม่ชอบการต่อสู้นอกจากว่าระบบนิเวศจะปั่นป่วนและเกิดปัญหาจากการต่อสู้กันของเซอร์เนียสและอีเวลทัลและการบุกรุกของอัลตราบีสซีการ์ดจึงจำเป็นต้องออกโรงเพื่อขจัดปัญหาความวุ่นวายต่างๆซึ่งมันจะมีความสามารถในการรวบรวมพลังจากพื้นแผ่นดินเพื่อใช้ในการโจมตีสามารถแยกเซลล์ออกจากร่างกายชั่วคราวเพื่อใช้เป็นอาวุธในการโจมตีได้อีกด้วยและจากในเกม gen ที่หกแห่งภาค เอ็กซ์ วาย เราจะพบซีการ์ดได้ที่ส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำเทอร์มินัสเคฟแต่ก็จะต้องผ่านเข้าสู่ Hall of Fame ให้ได้ซะก่อนซึ่งซีการ์ดที่เราจะได้เจอในภาคนี้จะเป็นรูปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มเดียวเท่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้จะต้องรอใน gen ที่เจ็ดถึงจะสามารถหาร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือร่างสมบูรณ์มาใช้ได้โดยเราจะต้องมีซีการ์ด Cube ในการเก็บรวบรวม core และเซลล์ของซีการ์ดเมื่อได้ครบตามที่ต้องการก็นำไปรวมกันที่ Reassembly Unit เป็นเครื่องจักรที่ใช้รวบรวม core และเซลล์ให้กลายมาเป็นซีการ์ดตั้งอยู่ที่ Ether Base บริเวณถนนหมายเลข สิบหก หลังจากที่เรารวบรวม core และเซลล์จนกลายมาเป็นซีการ์ดแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนฟอร์มระหว่าง สิบ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างอิสระส่วนการที่จะเปลี่ยนมาเป็นร่างสมบูรณ์ได้นั้นซีการ์ดของเราจะต้องมีความสามารถ Power Construct ถ้าในระหว่างการต่อสู้ซีการ์ดของเราเหลือเลือดหรือ เอช พี ครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่ามันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นฟอร์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือร่างสมบูรณ์ได้และแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเหล่าเทพตำนานมายาแห่ง gen ที่หกส่วนที่ยังเหลือ gen ที่เจ็ดถึงเก้าอดทนรอกันหน่อยนะครับอาจจะทยอยทำลงให้ได้รับชมกันครับและถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยครับขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ